สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีครับพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวไข่สีตำ ตำยังบ่าวไข่
ตำข้าวปุ้น
บ่าวไข่สีตำข้าวปุ้นสู่เฮากิน เพิ่นลงมือเอง บีบมะนาวลงไป ตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกพี่น้อง
ใส่หลายอยู่บ่ของนาง ใส่หลายสมหลาย
ปลาหมึกเขาคือเค็มแท้วะ
อ๋อเนาะ
เจ้ากามันใส่น้ำบ่
ใส่ในเกียร์นี่นะ
เอาใส่ไว้อยู่คันพุ่นมันสิเหี่ย คือบ่เด้พี่น้องเอ้ย
ว้าย
คือสิแซ่บอยู่บ่
แซ่บเว้ย สิแซ่บ
แป้งนัว
อ๋อ
ใส่อีก
โอ้
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
น้ำตาลว่านี่
บ่ใส่บ่แซ่บเลย เอี้ยงอย่าเฮ็ดเอี้ยง
น้ำตาล เอี้ยง ใส่หลายดอก
เอี้ยง
อ๋อ
กินข้าวกับกล้วย กับกล้วย
น้ำปลาใส่อยู่บ่
ใส่หน่อยนึง
ใส่ปลาแดกแล้วก็พอน้ำปลา
เขย่าหน่อยเด้อ
เขย่าก่อนดื่มบ่
ระวังเค็มเด้อ
บ่มีเค็ม
ชิมมึงดู เป็นอย่างไร
พอดี พอดี
พอดีบ่าวไข่วะ เอาอันนี้ลงก่อน
เอาหมึกสุด
เอาหมึกลงก่อน
เฮ็ดแบบนี้ก็สดเลยเนาะ โอ้ คักคือกันเนาะเจ้า
ข้าวปุ้น
สดหมึก เอาน้ำนะขนาด
ข่อยว่ามันสิจางอยู่ ข่อยว่า
หนึ่งยุบ คนละยุบก็พอละ
ตำพี่น้อง เหยือกยั่ว น้ำลายไหล ปลาหมึกเน้นๆรอเบิ่งรอชมตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หมุดจอมากินน้ำน้องแคทเด้อพี่น้องสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมาหมุดจอกันเข้ามา โอ้อะไรยายห่าง มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้อง
บ่ว่าลายกินกันสองคนเหมือนบ่มีใครอยู่ ไผกาไปไผไปมั่นเบิด เชียงโหลดไผวะ
แล้วจาก
ซีมือบ่าวไข่พี่น้อง
ครับแซ่บเนาะ พอแซ่บเนาะ มามา เอิ้นหลายเทื่อดอก
ยังกินน้ำ
ยันกินน้ำ
ไพ่แม่เข้าไปใส่
มานะขอคำ
ไปนะ
มีเวียกเหรอวะยังไป
มาเลยนะ
มานะไม่แหว
แทนเลย
อ๋อเมื่อเบิดเท่านั้น
ไปเบิด
กินข้าวอิ่ม
กินอยู่ใช้คืออยู่เงินกับปิด
ห่วยเฮือนปิดเขาจนต้องกินมาในเฮือนกินแล้วนะ
ที่เขาถ่ายเป็นนำ อืม
น่ะกับกล้วยกับกล้วยกับปาก
บ่อยากดอกกินมานี่
มาเลยไหมเถอะ
กินแล้วยังเหมือนกินข้าวอิ่มแล้วก็มาเลย
หมดแล้ว
ไปดีละเพชรบ่ยัง
เรื่องมา
ปลาบ่วงไป
มันบ่เผ็ดนะโอ๊ย
สบายดีพี่น้อง
มาละเวียนพาอยู่เพื่อนว่าซะ
อืม
ไปจังได้กินข้าวซะ
กินแล้วมันจะกินในตู้
บ่เขาเฮ็ดอะไรบ่
ก็ป้าไปให้อยู่นอก
ในตู้ในตู้ในนอกฮะ
ไปเบิดบ่อีลอยก็ไปบ่
ผมเห็นมันปล่อยไว้แล้ว
เริ่มเพิ่นนะ
อยู่หน้าดิจ้ะ
มากอะไม่จะบอก
เอาอีลอยเบิดมาโรงเรียนบ่
ยังบ่ได้เข้า
ตอนแรกเงิน
ตอนเช้ายังบ่ได้เข้า
ตอนแรกไปโรงเรียนบ่แม่
ไป
เอาหมู่บ่ได้เขามันคือได้เขา
ไม่
เอาไหนมอนไม่เฮาถามซื้อบวง
มันอะไร ต้องเนื้อสัตว์แล้วเดี๋ยวเอา
ซื้อบ่สิขายให้แพงเนาะ บอก
หาราคามาดู
หาแล้วกิฟ
ผมนี่
ขนมห้อยใหม่เลย ขนมอมก็ใหม่เลยอ๋อ หาแล้วกิฟกัน ไฟเสียงดัง
อืม
เห็นอยู่หรือเปล่าครับอยู่ในเมือง
เราคือสนิทไป
คันนั้น
เรียนขั้นไหน
คือคันไหน
คันไหน
เขาคือสุนัข
อืม
ไปขี่ตัวนี้
เข้าแล้ว
ขี่ได้อยู่
อืม
เยี่ยมไปหิโรงเรียน
อืม
พี่น้องเอ้ย
คือบริเวณเพชร
สุดยอด
บ่เพชรมันหนังฮ้อนเฮานี่แหละ ตัวบังเฮือเฮาติ
หัวหะประมาณคือกันแหละ ตำกระปุ่นใส่ปลาหมึกยั่วๆพี่น้อง
หน่อยหุ่นแข็ง
ลมผัดมัน ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องบวย เฮ็ด
อะไร หาใส่เช้าหน่อยใส่ชิบหน่อยมันก็เพชร
อืม อืมคำเจ้าอะไร เอ้ยเจ้าอะไรว่าบ่เพชร
อืม
อืมเหืออยาก เป็นหนูนะครับบ่แท้
อืม
หนู
ไม่ใช่ ไม่มีนะ
ทางหนูมาแรงตุ้งตุ้งออกมาหา
นู่นยัง
ต้องใส่หนูอีกจันหรือหนูทวดอะ
ขอนั่งเบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่ไง
หนูหวยอะ
นู่นไหวเท่านี้
อืม
เฮ็ด
เพชรเลย
เฮ็ดอีดีบ่
เขาชอบเพชร
อืม
เพชรเลยเนาะ
หนักเขาได้ไล่ไป
ตะบงกินตะกร้านมันเฮา
เผ็ดเผ็ดผัด หนาวๆพี่น้องเอ้ยมากินเผ็ดเผ็ดผัดกลายเป็นฮ้อน
เฮ้ยหาจนได้
ได้ข่าวอีทีแวะโรงเรียน
เอา
ยังไม่ทันได้หยุดวันศาสตร์บ่
อืม เรื่องเสือยุดเอง
หยุดเอง โยก
เราดีแท็กซี่หยุดโรงเรียนเองพี่น้อง วงบ่วงบอดีแท็กนี่ม่านมานพี่น้องเอ้ย
มันปลาหมึกอันนี้เนาะ
ปลาหมึกเทือละสองตอน
เฮ้ย
เอ้าเผ็ดว่าซั่น
เอ้าเขาที่แรกว่าบ่เผ็ด
เอ้าน้ำเฮาซื้อในเฮือนโตได้อันนั้นน่ะ
เอ้า
ซื้อเงินเฮาก็ตามว่าเฮาบ่ได้ขาย
เอ้า
มาสั่งว่าแท้
กินอันนี้ก็ไปแห่งเพชรว่ะ
อะไรอยู่เนี่ย
เอ้านึกว่ายาแล้วยังบ่ซะ
บ่ใหญ่นะบ่เบิด
ปลาหมึกบ่เบิด
แล้วให้เออทำยังไงอยู่ก็
มันละลายมันสิเผ็ด
อยากซื้อบ่เอ้า
สำหรับพริกเลย เอา
ไปรีบเลย
ลาแล้วเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสบายดี ท่านได้ยาดอกพี่น้องกินต่อ น้องดีแทนอย่าคิดว่าสิยานะพี่น้อง
เอาจังรัก
ต่อต่อต่อได้